ครับสวัสดีนัก detailer home detailer ทุกคนนะครับผมวันนี้เราจะมาทดลองกันระหว่างแชมพูขวดละ1,200กับแชมพูขวดละ100เดียวนะครับผมแต่หมายเหตุนะครับราคาเป็นการเทียบกันระหว่างปริมาณแชมพูต่อมิลลิลิตรเนื่องจากปริมาตรขวดสินค้าที่จัดจำหน่ายมีขนาดไม่เท่ากันกรุณาเช็คราคาใหม่ณวันที่คุณสั่งซื้อแชมพูแบบไหนเนี่ยคุณค่าส่วนต่างเนี่ยมันมีอยู่จริงไหมหรือเราแค่คิดกันไปเองนะครับผมแชมพูที่เรามาใช้ test ในวันนี้ครับผมจะเป็นประเภท wash and wax นะครับผม wash and wax เนี่ยก็คือเป็นแชมพูที่ใส่ส่วนผสมของ wax ลงไปด้วยเวลาเราล้างเข้าไปเนี่ยมันก็จะออกมาเฉาจะออกมาฉ่ำสดใสและงดงามมากกว่าสูตรสลายคราบนะครับผมสูตรสลายคราบเนี่ยมันก็จะเป็นสูตรที่ตามชื่อเลยก็พวกโคลนพวกอะไรเงี้ยมันจะหลุดง่ายมากแต่มันอาจจะทำให้แว็กซ์ที่คุณลงไว้ในรถคุณเนี่ยมันหลุดไปด้วยสูตรที่ใช้ทุกวันจริงๆเนี่ยก็เป็น wash and wax เพราะว่ามันเพิ่มมูลค่ากับเรื่องความฉ่ำเงาของแว็กซ์เข้ามามากกว่าสูตรธรรมดาแล้วก็ไม่ได้รุนแรงถึงขนาดสูตรสลายคราบนะครับผมตัว budget ก็จะเป็นของ 3M นะครับผมถ้าเราดูใน Shopee 1 ลิตรเนี่ยประมาณ100กว่าบาทแบบ100ถึง110 บาทอะไรวันนี้สวิงนิดหน่อยหรือว่าถ้าอยากหาซื้อเนี่ยก็ไปซื้อที่ Home Pro ก็ได้นะครับผมอันนี้แบบทั่วไปมากๆหันมาดูตัวแพงกันบ้างนะครับผมตัวแพงก็จะเป็นมาจาก Chemical Guy แบรนด์อเมริกายอดนิยมที่คนไทยก็ชอบในฐานะแชมพูพรีเมียมมากๆเลยนะครับผมอันนี้ซื้อเองนะครับไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ Extreme Body Wash and Wax ก็คือตัวนี้เนี่ยก็เป็นสูตรแว็กที่เข้มข้นมากๆของ Chemical Guy นะครับผมถ้าเราเทียบเป็นมิลต่อบาทแล้วเนี่ยขวดนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่มิลละบาทนะครับผมขวด Chemical Guy เนี่ยก็จะอยู่ที่มิลละ12 บาทก็มีส่วนต่างราคาต่างกัน12 เท่าเลยลองกันดีกว่าครับว่าแชมพูตัวไหน อย่างผมเนี่ยที่เป็นคนล้างรถเองเป็นประจำเนี่ยจะรู้สึกยังไงกับแต่ละตัวหรือว่าคนที่เขาแบบไม่เคยทำอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องล้างรถเนี่ยเขาจะสัมผัสออกไหมว่าตัวไหนเป็นตัวถูกตัวไหนเป็นตัวแพงนะครับชงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วแต่ผู้ผลิตว่าเขาจะให้ชงสัดส่วนเท่าไหร่อย่าง 3M เนี่ยเขาก็ล็อกมาเลยว่าคือเขาแนะนำให้แชมพู1ส่วนน้ำ60 ส่วนนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วอ่ะผมก็มองว่ามันก็แล้วแต่เราเนาะถ้าเราอยากให้มันเข้มมากก็ใส่น้ำน้อยหรือว่าเติมแชมพูแล้วใส่น้ำเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็สัดส่วนคุณไปปรับกันเอาเองได้ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าเอากลางๆเลยเนี่ยก็จะเป็นแชมพู1ส่วนน้ำ50
ส่วนใหญ่แล้ว
ส่วนแต่ผมเนี่ยก็ชอบให้มันเข้มๆ เราก็จะใช้สเกลจากชุดชงกาแฟผมนะครับผมซึ่งผมก็ขายกาแฟด้วยนะครับผมเป็นกาแฟแม่จันใต้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากชิมกาแฟอร่อยๆนะครับผมมันจะมีโค้ด
ชิมกาแฟอร่อยๆนะครับผมมันจะมี
Shopee อยู่บนหน้าจอแล้วก็มีลิงก์ Shopee อยู่ในคำอธิบายคลิปนะครับผมเป็นกาแฟจากแม่จันใต้มี2 process นะครับผมมี Wash Process กับ Honey Process นะครับผมถ้าเกิดซื้อไปแล้วกินแล้วอร่อยก็บอกต่อไม่อร่อยก็บอกตัวเองนะครับผมไป น้ำ3 ลิตรมันเท่าไหร่นะ3,000 มิลลิลิตร ถ้ากับแชมพูเท่าไหร่60อ่ะเราก็ใส่แชมพู60 มิลลิลิตรนะครับผมลงไปในเครื่องตัว กลิ่นเนี่ยเท่าที่ดมของ 3M เนี่ยมันจะเหมือนใส่กลิ่นเหมือนกล้วยหอมอ่ะ <coughs> อันนี้ก็โชคดีที่เป็นกลิ่นกล้วยหอมเหมือนกันนะครับผมเราก็จะใส่เข้าไปเหมือนกันครับที่60มิลลิลิตรนะครับ เราก็จะผสมน้ำลงไปสัก3ลิตรนะครับ แล้วทีเนี้ยเราจะตีฟองด้วยปืนน้ำนิดนึงนะครับผมถังละ3วิผสมกันให้มันเข้าเนื้อเข้าน้ำกันนะครับผม1 2 3 1 2 3เรียกกันนิดนึง ออกมาสิออกมาสิอันนี้เบลก็เป็นที่ปรึกษาเรื่องกาแฟ Carnest Coffee Garage นะครับผมอย่าลืมกด QR code และลิงก์ด้านล่างนะครับผมอันนี้ไอไปครับก็คืออยากให้แบบลองสัมผัสเกี่ยวกับตัวน้ำหอมกับเนื้อแชมพูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ว่ารู้สึกชอบอันไหนมากกว่ากันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็เริ่มได้เลยไม่บอกว่าอันไหนเป็นอันไหนแต่เริ่มได้เลย
ไหนวะกิน
สัมผัสให้เสร็จแล้วให้เบลแบ่งเขาเบลแบ่งเบล
อืม
ใช้ sensory ให้เรียบร้อยก่อนโอเคจำไว้ก่อนแล้วก็มาเทียบกันอันนี้
มันมีความ floral
Floral อันนี้ dark rose หรือว่า light rose นะ
light to medium
อืมนี่เอากำไรจุ่มลงไปซะแล้วนะ
เอาจากถังแรกก่อนถังแรกรู้สึกยังไงบ้าง
คือไม่รู้ว่ามันจะต้องเป็นยังไงในแบบที่ดีนะแต่คือถ้าให้เทียบกันอะ
อืม
ถังนี้มันลื่นกว่า
ลื่นกว่า
กลิ่นมันเรียกว่าอะไรอะอ่อนโยนกว่า
อ่อนโยนกว่า
ใช่กลิ่นอันนั้นมันดูกลิ่นชัดมากก็จริงแต่มันดูรุนแรงไปหน่อยแล้วก็สัมผัสมันฝืดกว่า
มันกระแทก ฝืดกว่าอย่าก๊อปเขานะอย่าพูดตามกัน
กูเลยบอกว่าแบบนั้นเลยอันเนี้ยรู้สึกเคมีกว่า
อันนี้รู้สึกเคมีกว่า
มัน แต่ว่าอันเนี้ยมันให้ความนวล
ให้ความนวลกว่าไอ้อันนู้นใช่ไหม
มันให้ความนวลถ้าอันนั้นอ่ะจะรู้สึกแบบจับแล้วแบบเอ้ย ใช้ได้แต่ว่า
ก็คือสัมผัสมันอ่อนโยนกว่าแล้วก็กลิ่นกับสัมผัสมันอ่อนโยนกว่า
เออ เออ
ถังนี้ก็คือมันจะแบบหยาบๆแบบมันจะแบบฉุนๆ
ออกเคมีเออมันแรงมันแรง
ออกเคมีนิดนึงอันนี้จะออกออร์แกนิกมากกว่า
ถ้าเป็นความรู้สึกใช่
มันมีความแบบ
โอเค
silky กว่าอันเนี้ย
silky
ซิลกี้
แบบเม็ดฟองมันอะ
อ่าฮะ
อันนั้นมันใหญ่เหมือนผงซักฟอกอะอันนี้มันมีความนุ่ม
อ่าฮะ
มีความ creamy กว่า
เฮ้ยชัดอยู่
นี่คือข้อแตกต่างระหว่าง
นี่คือบาริสต้าไง
คนทำบาริสต้ากับคนกินแต่โค้ก
บาริสต้าที่แบบ
เป็นเรื่องของ sensory
เป็นเรื่องของ sensory
ไว้ใจได้นะครับกาแฟของ
ใช่
Carnest เนี่ยเลือกมาอย่างดี sensory ใช้ได้แน่นอน
ไม่เสียวฟันอีกแล้วค่ะ
ขึ้น IG เบลแล้วก็ขึ้น QR code คู่กับ IG เบลด้วยนะจะได้สแกนไปพร้อมกันเลยในขั้นตอนต่อไปอ่ะผมอ่ะจะล้างแล้วก็จะให้มาดูผลงาน
อ๋อไอ้ที่คาดไว้นี่คือสองฝั่งคนละตัว
ใช่สองฝั่งสองฝั่งนะครับผม
อ๋อโอเค
โอเคแล้วก็ห้ามหันหลังด้วยอย่าเก็บมอง
ได้ อ่ะก็โอเคไม่เป็นไรเมื่อกี้กูหลับ
โอเค
ใช่ My Head ของแท้
อยากจะบอกว่าตามที่คณะกรรมการพูดไปเนี่ยไอตัวที่เขารู้สึกว่ามันออร์แกนิกกว่ามันมีสุนทรียภาพเรื่องการจับการดมมากกว่าก็คือตัวแพงตัวถูกไอที่เขาบอกว่ามันเคมีอ่ะก็คือถังขาวเนี่ยจะเป็นตัวถูกถังขาวตัวถูกไอถังดำอาจจะเป็นตัวแพงก็คือถังดำสัมผัสมันดีกว่ามันมีความ feel organic มากกว่ามันดูไม่แบบไม่ฉุนไม่เคมีไม่ทำลายมากกว่าและตัวถูกอ่ะเขาก็รีวิวไปทางว่ามันดูแบบเคมีภัณฑ์เกินไปอะไรเงี้ยเนาะถังขาวเนี่ยจะเป็นตัวถูกนะครับผมเราจะวางไว้ฝั่งนี้ถังดำเนี่ยจะเป็นตัวแพงครับผมเราจะวางไว้ฝั่งนี้นี่ก็เป็น ตัวถูกของ 3M เนาะ ผมก็ว่าอย่างเขาว่าแหละอันนี้มันดูแบบความแบบกลิ่นความผงซักฟอกนี้ไม่ได้ว่า 3M นะสัมผัสก็จะ เดี๋ยวเราไปลอง ตัวแพงกันบ้างจาก Chemical Guy เนาะต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็นความเห็นแบบ Subjective ที่ผมรู้สึกว่าของ 3M อ่ะมันจะติด มันมีความแสบแบบคลอรีนนิดนึงอ่ะเหมือนเราว่ายน้ำในสระที่คลอรีนแบบแรงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่รู้สึกทำร้ายนะแต่แบบสัมผัสมันไม่นวลมือเท่าไหร่ในเชิงที่ความเรื่องของความแสบอะไรอย่างเงี้ยเรื่องการ apply อ่ะตอนที่ผมลง เช็ดของ 3M ไปอ่ะกลิ่นของน้ำหอมในตัวแชมพูอ่ะมันไม่โชยแต่ว่ากลิ่นของน้ำหอมของตัว Chemical Guys อ่ะมันจะโชยกว่าของ Chemical Guy เนี่ยจะออกกลิ่นแบบเป็นเบอร์รี่นิดนึงแต่ว่าตอนที่เทของ 3M อ่ะจะรู้สึกว่าเหมือนแบบเป็นกลิ่นกล้วยหรืออะไรสักอย่างแต่พอชงลงไปในถังแล้วอ่ะของ 3M อ่ะผมรู้สึกว่าไอความออร์แกนิกความผลไม้มันหายไปกลายเป็นน้ำหอมแบบน้ำหอมเคมีภัณฑ์มากกว่าอะไรเงี้ยครับผมเนี่ยเท่าที่มันแช่อยู่ในมือผมเนี่ยข้าง 3M อ่ะมันมีความแสบจริงๆนะฮะผมไม่ได้โจมตี 3M นะมันคนละเกรดกันอันนี้คือเราบอกตามความรู้สึกแล้วเราก็ไม่ได้เชียร์ใครเป็นพิเศษนะครับผมเพราะว่าเร็วๆนี้เราจะมีของเราเองขายนะครับผมกับแชมพู Carnest ก็เดี๋ยวเตรียมดูกันได้นะครับผมเราเป็นกลางอยู่แล้วนะครับผม โอเค ส่วนตัวเท่าที่ล้างดูรอยมันก็ออกพอๆกันนะเนาะประสิทธิภาพการใช้งานเบื้องต้นมันก็หลุดๆเหมือนกันนะพวกแบบคราบน้ำคราบน้ำฝนอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่ามันพูดไม่ได้เพราะว่าคราบเราอ่ะมันเป็นคราบผ่านน้ำฝนซึ่งมันไม่ใช่เรื่องยากอ่ะ เอาผมก่อนเลยนะเอาแบบคนที่ล้างรถประจำเนาะอันเนี้ย แทบไม่ได้รู้สึกความเปล่งประกายมากรู้สึกเป็นสีแบบสีเย็นๆเลยสีรถเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบสัมผัสถึงแว็กซ์มันไม่ได้แต่อันเนี้ยแว็กซ์มันออกชัดเจนมันมีความเงา มีความ glow มีความ glow แบบธรรมชาติออกมาแบบชัดมากถ้าดูด้วยตาผมตอนนี้คนละสีกันเลยอันนี้คือเราอาจจะแบบคิดเองก็ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพากรรมการลงมาดูดีกว่านะครับ ไอ้รอยบนรถที่เป็นรอยแผลเนี่ยเรื่องของมันนะไม่เกี่ยวกัน
ไม่นับไม่นับ
เพราะเราบอกไปแล้วว่าพลังงานความสะอาดเราพึงพอใจทั้งคู่แต่ว่าแค่อยากรู้ว่าผลงานสุดท้ายเนี่ยความงดงามมันต่างกันไหมนะครับ
โอเค
ฝั่งหนึ่งถูกฝั่งหนึ่งแพงนะครับผมฝั่งหนึ่งมิลละบาทฝั่งหนึ่งมิลละ12 บาท
เอากูก่อนเลยฝั่งขวาคือดูดีกว่า
ทำไมวะ
ฝั่งขวากูรู้สึก smooth กว่ารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเอ๊ะ มันก็เหมือนกันนี่หว่า
อันเนี้ยแบบตอนแรกดูไกลๆอย่างเงี้ยดูไม่ออกหรอกก็มันก็สะอาดดีนี่หว่าพอไปใกล้ๆปุ๊บมันเหมือนเห็นเป็นรอยด่างน้ำอ่ะ
อืม
อ๋อู้
ไม่ร ว่า before after ต่างจากตอนแรกไหมแต่แค่ถ้าดูใกล้ๆอย่างเงี้ยถ้าตอนแรก
อือ
มันเหมือนกันอะแล้วมาดูเป็น final ปุ๊บอันเนี้ยมันเหมือนมันดูไม่เงา แล้วก็ดูแบบ มีรอยคราบ ไม่รู้ว่าเป็นแบบว่ารอยน้ำแห้งหรือเปล่ามันเอาออกไม่หมดไหมฝุ่นมันยังติดอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
อืออืออือ อือ อือเราคอมเมนต์เสร็จแล้วเราเอาคำตัดสินดีกว่าว่าอันไหนคืออะไรด้วยเหตุใด
ความคิดแบบพื้นๆเลยนะ
อือ
แพงกว่าย่อมดีกว่า
อือ
เราก็คิดว่าด้านขวา มันใช้ของแพง
ด้านขวา ใช้ของแพงเพราะ
เออเพราะมันดูดีกว่ามันดูสะอาดมันดูเก็บกริบกว่ามันสะอาดมัน
มันเก็บงาน
เออ
อ่า
ได้เนียบกว่าไม่รู้เหมือนกันคือเฉลยตอนแรกเมื่อกี้ตอนอยู่ในถังเรายังไม่รู้แต่เรารู้สึกว่าไอ้ลื่นๆนั้นต้องดีแน่ๆเลยแล้วก็เลยมองว่าพอไอ้ลื่นๆนั้นมาเจอผิวรถอ่ะมันน่าจะเก็บได้เนียบกว่าไอ้ตัวฝืดๆไอ้ตัวฝืดๆมันน่าจะแบบผลักไอ้ฝุ่นออกได้ไม่หมด
อ่า อือฮึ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 
มั้งไม่รู้อันนี้ไม่รู้
อ๋อทำไมล่ะบาริต้าเบลบริษัทอ๋อผมต้องภูมิใจตัวคุณจริงเลย
อือฮึอือฮึ โอเค อือฮึ คำตอบสุดท้าย
เออก็วางแล้ว
ไอ้เจแปนเนื้อ
ตึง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 
มีความ floral
ไว้ใจได้นะครับกาแฟของ Carnest เนี่ยเลือกมาอย่างดี sensory ใช้ได้แน่นอน
君はヒーローになれる。
言い忘れてたけど、これは僕が最高のヒーローになるまでの物語だ。
ทุกคนถูกนะครับผม
ปุ้ง
ด้านขวา ด้านขวาคือตัวแพงด้านซ้ายคือตัวถูกเก่งมากเก่งมากนะครับเก่งมากเก่งมากโอเคเอาความเห็นผมนะก็คือไอ้รอยฝุ่นที่เบลเห็นเนี่ยมันอาจจะมาจากผ้าก็ได้ที่เป็นผ้าขนจากผ้าร่วงเราอาจจะแบบเช็ดฝั่งนี้ก่อนมันก็เลยขนมาตกที่ฝั่งนี้เยอะแล้วพอจะไปลูบออกเนี่ยมันอาจจะต้องแบบตัวช่วยเช็ดมาใช้แล้วผมกลัวว่ามันจะกระทบกับผลลัพธ์ที่ทุกคนน่าจะชัดอะเพราะว่าไอ้แว็กฝั่งเนี้ยแม่งเข้มข้นกว่าชัดเจนในปริมาณที่เท่ากันมันก็เลยปกสว่างใสเหมือน glow แบบความสว่างมันจะสูงกว่าในประสบการณ์คนที่ใช้แว็กเนี่ยมันก็จะเป็นแว็กแบบออร์แกนิกอะเหมือน
เออ อ่า อืม กว่า เออ
makeup no makeup อะไรอย่างเงี้ยอะไร
makeup makeup กูไม่เคยใช้ไม่เข้าใจแต่ makeup no makeup เป็นไงบอกเขาดิ
เอาโอ้ย งั้นเอาใหม่เอาใหม่
แต่งเหมือนไม่ได้แต่งแต่จริงๆแต่ง
งั้นเอาเทคนี้ใหม่หมดเลยกูยกตัวอย่างผิดเองแหละกูไม่ดูหน้ามึงไงเพราะมี
โอเค
demographic มันต่างไงไอ้ฝั่งนี้เนี่ยกำลังจะบอกว่าเรื่องการเก็บฝุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยคือไอ้ฝั่งเนี้ยเวลาเราลงอ่ะก็เราไม่ได้รู้สึกว่าการ
อ่า เออ
apply สองฝั่งเรื่องความลื่นเวลาเราเช็ดอ่ะมันแตกต่างกันมากฝั่งนี้อาจจะลื่นกว่าหน่อยนึง
อืม
แต่รู้สึกว่าเมื่อเทียบกับราคาแล้วมันไม่ได้มีผลกระทบแบบนึกออกปะในการตัดสินใจ แต่ว่าที่ตอนที่ผมเช็ดอะแล้วสัมผัสได้ชัดเจนเลยก็คือไอ้ตัวแพงอะความสากความด้านของมืออะตัวแพงอะอ่อนโยนกว่าตัวถูก
อ่า
เพราะมันลื่นกว่าแล้วมันเหมือนแบบว่าเนี่ยตอนนี้ยังรู้สึกนิ้วแดงๆอยู่กับตัวข้างที่ใช้ตัวถูกกับตัวแพงอะคือล้างออกเหมือนล้างสบู่อันนี้อ่อนโยนกว่าหอมกว่า
อ๋อ อ่า
แล้วก็ไอ้เรื่อง finish product อะ ทุกคนที่ไม่เห็นแล้วไม่รู้ไม่ได้มีประสบการณ์มากก็ยังเห็นด้วยกันว่าฝั่ง
ดูว่ามันเงากว่า
มันเอากว่า
มันเงากว่า
ตอนนี้เรารู้แล้วว่าไอ้ตัวแพงอ่ะคุณภาพไม่สูงกว่าจริงแต่มัน12
เออ
เท่าเปล่าคิดว่าไงถ้าเกิดเทียบกับผลงานนี้เลยส่งงานกูส่งกันบ้างแบบนี้กูเก็บตังค์มึง 1,200 เก็บตังค์มึง100
มึงจะต้องแพนไปดูกล้องรถกูด้วยไหมรถผมคือคัน นั้น ผมพูดตรงๆ ผมเจ้าของ คันนั้นไม่เหมาะกับ1,200
โอเค
อ่ะโอเคโอเคโอเค
โอเค แฟร์
เข้าใจได้
ถ้า 1,200 มาแบบเบนซ์บีเอ็ม
อ่ะถ้าสมมติว่าถึงเวลาแบบเรามีรถแบบรถในฝันเรา
ปอร์เช่มาเลยแบบ รถสะสมรถสะสม
รถสะสมของเรารถเท่รถเก่งรถของเล่นของเราอะ
ก็จะลงทุน
1,200เราจะลงทุนแล้วเราอยากให้มันกริบ
แต่ว่าถ้ารถแบบลุยใช้ทุกวันกู100เดียวก็ได้ใช่ไหม
กูลุยฝุ่นทุกวันเลยร้อยเดียวกูเอา
ล้างๆให้มันเสร็จๆใช่ไหม
เออเอาดินเอาโคลนออก
เพราะถ้าล้างเดือนละครั้ง
โอ้เฮียก็
ก็ต้นทุนต่างกันเยอะนะครับ
ใช่
เวคิดว่าไงครับ
เวลาเราเลือกผลิตภัณฑ์ที่จะเอามาใช้กับร่างกายตัวเองเงี้ยเราอยากถนอมมันไปนานๆอย่างร่างกายเราเงี้ยเราก็จะเลือกใช้อะไรที่อ่อนโยนแล้วก็ไม่ทำลายผิวพรรณเราอย่างเงี้ยเพราะว่าร่างกายเรามันก็แพงอ่ะเพราะว่ามันก็ต้องดูแลรักษาแล้วมันก็มีอายุการใช้งานยาวนานและยิ่งพวกรถที่แบบราคาสูงเราแบบรักรถมากยิ่งแบบเป็นของสะสมที่มันมีมูลค่าแล้วมันอาจจะมีมูลค่ามากขึ้นด้วยเวลาผ่านไปเราก็อยากจะรักษามันไว้นานๆดังนั้นถ้ารถมันแพงแล้วเรารักรถมากเราก็ต้องเลือกใช้อะไรที่เรารู้สึกว่าอันนี้แหละมันเหมาะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ข้อสรุปของวันนี้นะครับผมส่วนต่างราคามีอยู่จริงนะฮะ
มีอยู่จริง มีอยู่จริงคุ้มไอความคุ้มค่าคุณค่ามันต่างกันจริง
นี่ มีอยู่จริงนะฮะ คุณค่ามันต่างกันจริงๆแต่ว่า
ใช่
ๆเออ
เรื่องคุณจะลงทุนแค่ไหนมันอยู่ที่คุณใช้กับอะไรนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของเรามากนะครับผมไว้
เออ ครับ
พบกันคลิปหน้าอาจจะเป็นการเทสน้ำยาเช็ดหนังอะไรภายใน
ก็เดี๋ยวดู
แล้วก็เราก็จะได้ มาเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ